สวัสดีครับผมสุรศักดิ์ พรหมกุลนะครับอาจารย์จอร์จเพจที่ปรึกษาโลจิสติกก็วันนี้จะมาพูดถึงตัวที่น้องๆถามมานะครับในเรื่องของการคำนวณหาค่าเสื่อมรถกิโลเมตรละกี่บาทเนี่ยคิดยังไงนะครับง่ายๆนะครับก็มีอยู่2ขั้นตอนนะครับด้วยกันขั้นตอนแรกก็คือเราต้องคำนวณหาค่าเสื่อมให้ได้ก่อนซึ่งค่าเสื่อมของรถที่เราซื้อมาเนี่ยรถสดซื้อมาสดเนาะราคาอยู่ที่ 600,000 นะครับ 50,000 บาทนะครับ 650,000 บาทเนี่ยสมมตินะราคารถนะอันนี้เราก็มาหาค่าเสื่อมโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับในทางบัญชีก็จะอยู่ที่ประมาณตัดอยู่ที่ประมาณ5ปีหมายความว่านะครับ650,000 บาทนะครับหารด้วย5ปีจะได้ตกอยู่ที่ปีละ 130,000 บาทต่อปีอันนี้คือค่าเสื่อมของตัวรถพอเราได้ค่าเสื่อมรถเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาหาขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2เนี่ยเป็นการแปลงค่าเสื่อมนะจากปีเนี่ยมาเป็นเดือนอย่างเช่นนะครับเมื่อกี้ค่าเสื่อมของเราอยู่ที่ 130,000 บาทต่อปีนะครับแปลงเป็นเดือนเราก็หารด้วย12จะได้เท่ากับ 1,833 บาทต่อเดือนอันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่3นะครับต่อมาดูขั้นตอนที่3นะครับมาดูขั้นตอนที่3นะครับพอขั้นตอน2เสร็จขั้นตอนที่3นี่คือการรถ1คันเนี่ยเราวิ่งเฉลี่ยทั้งเดือนเนี่ยกี่กิโลเมตรเราก็ต้องรู้นะปัจจุบันเรามีการจับว่ารถคันนี้วิ่งไปกี่กิโลเมตรใช่ไหมครับสมมติรถคันหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยคันนี้วิ่งอยู่ที่ 3,000 กิโลเมตรเราก็สามารถหาค่าเสื่อมได้โดยค่าเสื่อมต่อเดือนอยู่ที่ 1,833 บาทเนี่ยหาร 3,000 จะเท่ากับ 3.6 บาทต่อกิโลเมตรหมายความว่ารถคันนี้นะครับคันนี้นะจะมีค่าเสื่อมอยู่ที่1กิโลเมตรที่วิ่งไปเนี่ยจะมีค่าเสื่อมที่ 3.6 บาทต่อกิโลเมตรฉะนั้นเราก็สามารถที่จะรู้เลยว่ารถคันนี้มีค่าเสื่อมอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งรถแต่ละคันแต่ละคันแต่ละคันก็มีค่าเสื่อมที่มันแตกต่างกันผันแปรไปตามราคาของรถผันแปรไปตามจำนวนกิโลเมตรที่เราวิ่งแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในวงการโลจิสติกส์ทุกท่านนะครับสำหรับนะครับท่านที่ต้องการโปรแกรมมาช่วยงานยังไม่มีโปรแกรมใช้งานบางท่านอาจจะใช้โปรแกรมทางบัญชีอยู่นะครับเป็นโปรแกรมอาจจะเป็น Express หรืออะไรต่างๆอยู่ใช่ไหมครับหรือโปรแกรมบัญชีตัวอื่นอยู่แล้วยังอยากจะได้โปรแกรมในการบริหารคลังสินค้าเนี่ยนะครับมาใช้งานเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทางผมก็มีตัวโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นมาเนาะเป็นการรวมกันระหว่างตัว Warehouse กับตัว Inventory อยู่ในโปรแกรมเดียวกันท่านก็สามารถที่จะนำตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถมาคำนวณหาตัว Safety Stock จุด ROP อะไรต่างๆได้รวมถึงเรื่องของระบบการรับสินค้าจัดเก็บหยิบตาม location ต่างๆอันนี้ก็โปรแกรมก็สามารถทำได้นะครับหรือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆสามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือโทรมาถามหรือจะติดต่อทางไลน์ก็ยินดี นะครับ จะให้ข้อมูลแล้วก็ให้ได้ลองไปนำไปใช้ดูสำหรับราคาโปรแกรมก็เริ่มต้นมีแบบทั้งเช่าแล้วก็ซื้อขาดเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณถ้าเป็นเช่าก็ประมาณ 7,000 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็เรื่องของ user ของผู้ใช้นะครับ ผมก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้เนาะก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ